โอ้ แซ่บ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนครับมาพอกันอีกแล้วครับ กับช่องเลี้ยวกาผ้าแซ่บนะครับสวัสดีเอ่อพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับแล้วก็ฝั่งยุโรปนะครับเด้อ พอกันมื้อนี้ มีแนวแซ่บให้พี่น้องมาเบิ่งกันให้พี่น้องมาน้ำลายแตกน้ำครับ ตำมะละกอกุ้งสดพี่น้อง อืม อืม กุ้งน้ำลายแตก อืม ได้บักฮุงมาหม่องเก่าพี่น้อง ห่างเก่าไหม เพิ่นน้อยๆมื้อนี้มันบ่เฮิม โชคดีได้เป็นบักม่วงดิบแหม โชคดีครับ ท่านแน่ครับ ครับ หิว มีส้มผักพี่น้อง ของผักกะหล่ำ อืม เข้าห้องห้องแก้เผ็ดพี่น้อง <coughs> อืม ชมผัก อืม จับครับ ข้าวเหนียวเหนียวพี่น้อง ข้อยกินบะเบิดเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ไหม ไปที่นี่สิเอามาอุ่น มันแข็ง เอาน้ำ เปิดน้ำใส่แล้ว ให้คำมันแยกจากกัน เข้าไปหนึ่งแล้วเหนียวเหนียว ปัญญาตาสร้าง อยู่บ่มีแนวกินก็ต้องกินพี่น้องนะ ตำกันเลยวันหนึ่ง พริกประมาณหกสิบเก้าหน่วยพี่น้อง พริกสดพริกแห้งปนกัน จะตำบักพริก พี่น้องจ๋า ขั้นมาก็กดไลค์นะครับ ขั้นใช่กดแชร์ ขั้นว่าจะแน่จริงครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ อืมแซ่บครับ ผักชีลาว ผักกาด ขาว ผักกาดยอ สะระแหน่ครับ สมพักที่อัน พี่ไม้เพิ่นขันมาให้กิน โอ้ แซ่บ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง ถ้าดีกันไหม แต่ว่าอัน <coughs> ตำเบิด ทำเบิดหน่วยด้วยกัน ถ้ากินบ่เบิดกะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเขาประหยัดกินเพราะว่าหมกมันหายากกับแพง พอกินมื้อเช้าก็ได้ เผ็ด แรงยังเครื่องอยู่ เพราะป่านทะเลเพิ่ม <laughs> เขาว่าคนละหนากิน ปกพริก กระเทียม มันซอยอ่ะ ปกป้องได้พี่น้อง ป้องกันได้ มะละกอ มะละกอกับประกันได้ แล้วอีก เบิ่งอันใน YouTube หมู่บ้าน พองอกบ้านนี้เป็นที่พี่น้อง มีแต่นักอัน เม็ดมันไหม มันบ่มีงอกออกนะ แพ้ พี่ไม้เอ้ย ผักดองจะสมแล้วนะ แซ่บ เผ็ด มันหิวหลายมันสวบเอาสวบเอาพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ เริ่มซ่าแล้ว เพราะว่า ช่วงแรกๆสปีดสวบ <laughs> ผัก จำหน้าไปพี่น้องมันแซ่บนัวๆนะ ให้ปลาร้า น้ำปู ให้กะปิน้อยนึงพี่น้อง แซ่บด้วยครับ บ่เบิดกระยาบ้ากันนะพี่น้องนะ จงไปกินก็ได้อยู่เพราะว่า ของหายากนะของแพง ตามหลายขวดนวยต้องกินผู้เดียว แซ่บครับ อืมแซ่บ บัดที่นี่จะได้อำลาผ้าจากพี่น้องเลยนะครับนะ ฝากพี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดขั้นใจกดกดแชร์ ขั้นว่าเจ้าแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามไปเลยครับ ขอบพระคุณเยี่ยวๆครับหลายๆ เมื่อนี้ เรียกโอกาสผ้าแสบนะครับกสิขอตัวก่อนนะครับต้องกล่าวคำบาสวัสดีครับจุดีมีแห้งสูผู้สุขคนนะครับเด้ออยู่รอดปลอดภัยสุขผู้สุขคนครับจากโรคภัยไข้เจ็บ บ๊ายบาย พอกันคลิปหน้าครับ